สวัสดีครับ พี่น้องครับ
คือหน้าขาวแท้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันเราต้องมาเคลียร์กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาต้องมาเคลียร์กันเขาต้องมาเคลียร์กัน
ปาดข่อยเบิ้งคลิปเจ้าหัวได้จบ
คือว่าปาด เป็นหยัง
แล้วอั่นซุมนี้ว่าเอ้าเลขที่ออกแล้ว
อืม
ข่อยเบิ้งคลิปเจ้าพี่เจ้าอีซื้อเก้าเจ็ดเก้าสอง
เออเอออืม
นั่นไหมเบิ้งคลิปเจ้าจบ
อืม
ปาดพยาการใช้ได้เป็นล้านเทเด
โอ้โห้
อว่าหั่นดอก
ถึกสามรอยห้องเอาคอนเทนต์มาสั่นเออคนไปนักเก้าเจ็ด
บ่ ข่อยก็ถือ ข่อยก็ถือหกใบนั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
หกใบให้หกสิบใบวะดีๆ
หกใบ
ไต่เด้ไต่เด้
ใจบ่ได้ซื้อ
ปาด
ซื้อหกหนึ่ง
อีนางน่ะคือบอกเขาคักแต่เขาคือบ่ซื้อ
เนาะ
เขาบ่ซื้อเลยได้ศูนย์หกเขาบ่ซื้อเด้
ในคอมเมนต์เตรียมเลยอั่น
มื้อแรงนี่แหละมื้อแรง
บัญชีธนาคารเจ้าทะลุทลายเลย
แม่น อันคือบอกคักบอกแม่แท้
อ่า
แปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์พุ่นน่ะ
เออ
ก็
แบบชัดเจวเลย
ชัด ชัดเจลชัดเจนแล้วก็เว้าย้ำกับอันเก่าแหม
แมน
ปกตินางสิจือบ่ได้เด้
แมน
คนลุก แต่ว่าเขาบ่ซื้อเด้
เออ
เพราะคอยคอยคิดว่า คนอยู่ไกลบ่ค่อยได้น้ำนางเด้มีแต่คนไกลๆได้
เออ บีด้วยเป็นคนไปซื้อต้องหัน
คน ซื้อหยัง
อัน
ศูนย์
ลอตเตอรี่อันเนี้ยอื้อ
ลอตเตอรี่นี่ซื้อมื้อนี้บ่ล่ะ
บอซื้อมืออยู่อุดรนั่นละไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่นถือมาพอดี
อ๋อ ขนลุก
อืม
ขนลุก เขาให้คอยซื้ออยู่คอยซื้อศูนย์เก้าบ่เอาบ่ศูนย์หกโอ๊ยบ่เอาดอกบ่มัก
เออ
เลขคอยมักงวดนี้เด้อคอยมักเก้าเจ็ด
เออ
เจ็ดศูนย์กับเก้าสอง
เออก็เบิ่งคลิปเจ้าของกระจบปาดเก้าสองมาออกใส่พยาการใช้ครับแต่ข้อยก็จำบ่ได้เด้ว่าอยู่ในกระเป๋าข่อยมีอยู่อั่น
เออ เห็นบ่
06อยู่นะ
นี่พอได้โพสต์โซ่เขานี่ล่ะเพราะเพราะเพราะว่าบ่แม่นหมาขี่รถแหม
เออ อันที่ถือหกใบนั่นกะกะบ่รู้ว่าสิได้กลุ่มทุนบ่ <laughs> โพสต์เอาเหรียญจาก Facebook คืนแหม
เออ
นั่นแหละคือแนวได้แท้
โอ้ยเอาเอา โศกแล้วโศกแล้ว ถือว่าโศกเอา
สุ ครับ
ถือว่าโศกถูก
พี่น้องนี่แล้วได้หลายจะไปเบิ่งในคอมเมนต์ติล่ะ
พี่น้อง เบิ่งคอยเบิ่งแล้วคอยคอยเตรียมตัวแล้วมื้อแรกคอยสิปล่อยให้มันเลือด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 ต่อ
กี่โมง
สองทุ่ม
สองทุ่มเวลาเดิมทางช่องการชัยลำเพลิน Official
ทุกวัน ตอน Official มาลัยวันเกิด
มาอะไรวันเกิด
ตอนนี้สองแสนสองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ
กว่า
ครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนตอนนี้
ครับ
ก็หวังไว้ว่าได้สักห้าแสนไม่น่าเกลียด
ที่ไรฮอด ฮอดมื้อใดฮอดฮอดวันเกิดพุ่นแล้วเนาะ
บอลเหรอเนาะอ่าตอนนี้เขารอยี่สิบสี่
อ่า
คอยดูยี่สิบสี่
เออ
ตอนนี้คนรอโอนยี่สิบสี่เพราะว่า
แม่น
ไล่เรียนกันเมื่อละเจ็ดแปดพันสี่ห้าพันหนึ่งเนี่ยเขาเพราะว่าพรุ่งนี้จะกลับอุบล
ครับ ครับ
กลับอุบลไปดูบ้าน
โอ้บ่ได้ไปกรุงเทพนำคือเก่า
บอบอได้ไปเพราะว่าสิไป
ครับ
สั่งของสั่งหยังเข้าบ้าน
เหลืออีกสามงานกับปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องครับ
แมนเอา ถือว่าปัง
นี้ ยี่สิบสี่นี้เจอกันแจกไอ้ไอ้มุนปุ้ย
แมนเห็นไหมที่เรากะ พอดีเลยเห็นไหมพอยี่หกยี่เจ็ด
แมวล่า
แมวล่า
ทีมอันคายอ้อ
ใช่ ติบนาพีบอก
จากเรื่องผู้ใด
อืม
จินตนาการว่าคายอ้อเป็นไปได้ก็แต่งมา
แมนแมนแมนแล้วแต่แล้วแล้วแต่
ครับเจ้าอีแต่งเป็นต้นกล้วยก็ได้เด้ใบตอง
แมน แมน
เออ
ใครมีไอเดียดีๆก็แต่งไปเพราะผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าแต่งมาเลยอะไรนะฮะหลานหลานเอิดโดนแล้ว
อ่า ไป
เอาไหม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 
อะไร อาจารย์
ลุงชัย ลุงชัย
มีใครเรียกทำไม
แม่สวัสดีครับ
เฮ้ยเรียกทำไม จอดอีกแล้วเหรอลูกพี่ อ่าพูดสิ
ครับ
อะไรนะ พูดให้มันชัด พูดช้าๆ
ตอน
ถูกหวย
ถูกหวยไหม
ถูก เกือบตาย
ขอเงิน ขอขอเงินหน่อยค่ะ
ตัดศูนย์เจ็ดข้างล่างข่อยข่อยซื้อศูนย์เจ็ดหลายหลาย
ขอแม่ลูก
เออ
ลอตเตอรี่ข่อยหลายใบ
เออ
ขอแม่ลูก เร็วๆ ขอ ขอเงิน
เดี๋ยวให้เขาจ่าย
ขอ
ขอเงินถูกหวยหน่อยค่ะ
ตังค์ก่อนนะเจ้ามือ เจ้ามือออกเยอะเลย เยอะเลย
เออ
โอ้ ลูกไก่ใช้ออกโตแล้วรัด
ไม่ใช่ เจ้ามือน่ะเขารอเคลียร์อยู่ก็ไม่เกินวันนี้แหละ ประมาณทุ่มสองทุ่ม
อืม
เจ้ามือคอยเปะอยู่แหละ
มาได้สามแสนน่ะ
เก้าแสนกลัว
มา
หักออกหลกเหล็กซุปอีกสองสามตัว
เขาเสียดอกเลขทะเบียนรถเจ้าเจ้ายังไม่ตัว
ถึงสามร้อยคอยซื้อหลายตัวเด้
เจ้าหนึ่งสามร้อยเจ้าหนึ่งห้าร้อย
บีให้เจ้าซื้อเลขตั้งแต่มืออุ๋งอิงบอกคุณน่ะ
ประมาณนั้นแหละเอามาถ่ายกินมา
เจ้าซื้อตั้งแต่มืออุ๋งอิงออก
มามาเที่ยววัดใจดีมา
อย่าไป
มามามาคุณอะอุ้งอิงมาแล้วคุณมา
อยู่ไสอีก
จัก
ป๋าสนามคือดีแท้อากาศดีพร้อม
สนามที่แปด
โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ
แปดโรงเรียนวัดเขาเคยมาแล้ว
มาแต่หึง
เจ้าบ่ท่านมา
บ่ทันมาจั่งใดคันว่ามาแหม
สาวน้อยเคยมาแล้วเนาะครั้งหนึ่ง บ่แน่ใจนะครับ คนละบาทหรือเปล่า บ้านนี่ละ
ป๊าดสนามแม่บัตรจักบาทในการใช้
ร้อยสี่สิบบัตรแข็งได้ประมาณสามพันแล้ว
โอ้ร้อยสี่สิบบาท พี่น้องครับหน้างาน
จามาเน็ตกบผัก
แอดมินแป้งเป็นไง เป็นจั่งใดมาอยู่นี่จักมื้อแล้วนี่ มาจากงานแล้ว
กว่ามื้อแล้วค่ะ
ฮะ
สิบสองกว่ามื้อแล้ว
สิบสองมื้อกว่าๆครับ
ก็คือค่อยเป็นค่อยไปแนว
อ่า เอาเบิ่ง feedback เบิ่งคอมเมนต์พี่น้อง FC แฟนคลับเพิ่นต้องการอิหยังแบบใดว่าจั่งใดก็เอาตามนั้น
อ่า
นะครับ
อ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วย
ครับ ครับผม
คือคือจักบาทค่ะพ่อ
ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่หกใบ
หมานหมาน
อุ๋งอิ๋งบอกมื้ออยู่อุดร
น้องวิ่งบอก
โอ้ เห็นแล้วบัดเนี่ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ผู้สาวเอ็มร้อยห้าสิบแหม
จะนอนถึงเลขหลาย
สวัสดีครับ
แม่บีล่ะ
อยู่รถอยู่ครับ อยู่กับหลาน
ยายบ่ถือซ้ำยายซื้อยายซื้ออันก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงอันปิยพรตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีครับ
อ่า ต้นแอดมินใหม่ตัวนี้
แม่น
เป็นหยังสิบ่หูยายเบิ่งตลอด
โอ้ สุดยอดเลย
อีหลียายเบิ่งตลอด
สวัสดีครับมื้อนี้เรามีกิจกรรมอิหยังดีๆ มาให้พี่น้อง FC เรา
วันนี้ add ไลน์แล้วก็เล่นเกมโยนห่วงใจเกินร้อยค่ะลุ้นรับเสื้อพรีเมียมสุดเท่
ครับ
สุดเท่
ใช่ มาซื้อก็ได้ที่บูธผมละสิบคนละสิบบาท
ขายก็มีแจกก็มีใช่ค่ะ
ขายก็มีแจกก็มี
แล้วก็แจกเสือคือเกาเล่นเกมแจกเสือคือเกา
ครับ โอ้โยนห่วงคือเก่า
แมนมาเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะ
เว้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดหนองมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ผู้งามเนาะ
ไปพานผ่านมาจะเห็นคลิปข่อยบ่
เอ็มร้อยห้าสิบ สุดยอดอีหลี
บ่มังคอยเบิ่งตั้งแต่ไอ้
เออบัตรสมอ
นี่เนาะบัดนี้เอ้า
ไปมากันเดียว
ลาบเนาะบัตรสมอเอ้ยเดี๋ยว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 เออเออ
หัวไปวะไปวะซะนี่ไปวะเลยนี่บ้านข่อยอยู่ใกล้ๆพี่
ไปจังไหนมันลูกสาวสิมาไปบ่ได้
โอ้ยอุ๋งอิงสิมาข่อยก็สิมาซื้อเสืออยู่นี่
เออเจ้าน้อยเจ้าฮอมากินกันเลยตัว
โอ้ย
จักเหลวนี่ยังกินสัน
อืดแล้วข่อยยังกิน
มกหน่อไม้มกกบมกเขียดก็มากินตัว
เฮ้ยอันอันข่อยบ่กินหน่อไม้ดอกข่อยซื้อก๋วยเตี๋ยวย่างแซ่บเลยอยู่นั่น
โอ้ย อ่ะพี่น้องคนกำลังมาคนเป็นตะไลายได้อมื้อนี่
หลายหลายแห้ง
เอาพัดแจงขึ้นมาไหนกินฟรีนี่
ซื้อตัวนี้เอาทีละเอา
ซื้อก็มีแจกก็มี
มันบ่เย็น
เย็นเย็นบ่เย็น
ไปแช่เย็นๆกินมันค่อยอีแซ่บ
แจ้งกินฟรีมีบ่
นนท์
เย็นหรือยังลูก
ไอ
เย็นหรือยัง
เสียนนท์เสียนนท์อ่ะ
เจนนกินยัง
ไอแม่แม่แม่หักอันอันยายตามหาบ้านเพิ่นบ่เห็นว่ายายก็
ยัง
เจนน
เป็นคนอยู่บุรีรัมย์นี่แหละ
พาดหนาขาวผมขอจับหน่อยได้ไหม
ป๊า ป๊าก็โพดโพดโอ๊ยข้อยก็อยากจับเด้คือจะโอ๊ย
เออเออ เออ
โอ๊ย
ขอบคุณครับ
โอ้ย เดี๋ยวจะฟ้าวเปิดเด้ออันนี้กินกาแฟมาแล้ว
โอ้ยแสบใช่เลย แสบใช่เลยบ่นี่
เอาให้น้องแป้งให้น้องแป้ง
น้องอลิสยายอยากไปให้น้องอลิสแหมน้องอลิส
มาน้องแป้งมา คันป้อนอีกินอยู่
เอา
โอ๊ยบ่ โอ๊ยแอะ
ถือเลขบอก
ที่ถึงยังหมดแล้วยิ่งอยู่ถูก
เขาคือบอกคักแถวอุ้งอิงคือบอกคักแถวแปดเก้าศูนย์
แมน ศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก โคนาศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์พ่อป่ะ
แมน ไอไอศูนย์ศูนย์น้ำมุนโดยเป้น่ะละ
เบ้อเราเบิ่งทุกคลิปอีหลีเดะ
อีอีอีน้องเบียร์เพิ่นไปเพิ่นแวะบ้านเพิ่นก็ตอบหน่อยๆถึงตัวบ้านเพิ่นอยู่นี่นี่โน่นดินแดงสตึกนี่ไอ้ท่อตูบหมานี่แหม่ซ้ำนี่เพิ่นหรือเพิ่นเพิ่นแต่ว่าถือที่อยู่นั่นแต่ว่าเพิ่นไปเพิ่นเอา
อื ม
ที่รัก
รถจอดอยู่
กวน
รถจอดมาที่บ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีอยู่เสีย
อืม
อืมอืมอืม
การ ข่อยสนับสนุนข่อยว่ามันถือตาข่อยอยู่
เออเออเจ้าสนับสนุนข่อยในเรื่องข่อยแหงผมมีเงิน
โอ้ยข่อยเห็นบ้านเจ้าแล้ว
ฮาเด้
บ่เมียฝรั่ง
เออ
เมียฝรั่งได้กี่รายการ
โอ
นั่น
้
อันเสียการ
ยบ่ทันแล้วอยู่บ่มีเงินปูกระเบื้อง
แน่แน่แน่สีกับบ่ได้สี
สีก็บ่ได้สี
สีกับบ่ได้สีส่งเงินมาให้เดือนละหามือหกมือ
โอ
เดี๋ยว้
ยแม่นหยังเนาะบาดเนี่ย
บ่ได้ตัวข่อยเว้า
พลัง พลังยังคือบ่ได้สีกัน
ตูดตูดตูด โอ๊ย
คือข้อข่อยเลยนั่นนี่
เออ
แหกหีเลยแหกหีเลยนี่ไอ้ที่มัน
โอ้ย เอาเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โอ้ย
โอ
ห้าเดือนหนัก
๊ย
อันอันบ่ข่อยเว้า
เอา พอกันคลิปหน้าครับ
ข่อยจังซี่บอกบอกคนนั้นสิละ
เอาพ้อกันใหม่พี่น้องเบิด
แหก
เดี๋ยวว่าเด้อบ่ข่อยถึงสิไล่
เจ้าอย่ามาเว้าจั่งซี้กับบรรยากาศใช้แล้วเว้าได้เบิดมื้อเดะนี่ เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ